สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สงครามภาษีการค้าของทรัมป์ไปทั่วโลกนะครับจากข้อกล่าวอ้างนะถึงความไม่เป็นธรรมกับสหรัฐนะจาก ความเอารัดเอาเปรียบนะครับนะจากประเทศต่างๆทั่วโลกนะประเทศใดชาติใดหรือว่าเขตการค้านะใดเนี่ยที่ได้ดุลการค้าสหรัฐมากนะครับก็จะโดนภาษีการค้านำเข้าสินค้าสู่สหรัฐเนี่ยที่สูงมากนะและใครที่ได้ดุลน้อยนะครับก็จะโดนภาษีการค้าที่น้อยนั่นเอง แต่ที่ทรัมป์ออกมาขู่นะพันธมิตร BRICS เนี่ยนะครับว่าจะบวกเพิ่มภาษีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไม่มีข้อยกเว้นหากชาติใดนะเข้าข้างหรือว่าฝักใฝ่นะหรือว่าสนับสนุนกลุ่ม BRICS อันนี้มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันไม่เกี่ยวกับนะการได้ดุลการค้ากับสหรัฐนะครับตามที่ทรัมป์กล่าวอ้างนะก่อนหน้านี้เลยนะครับ และมันก็เผยแสดงความชัดเจนออกมานะครับว่าการขึ้นภาษีการค้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนะของการได้ดุลการค้ากับสหรัฐนะครับ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยประเทศใด ชาติใดนะครับหรือว่าเขตการค้าใดเนี่ย ที่ทรัมป์และสหรัฐนะครับมองว่านะเป็นมิตรนะหรือเป็นศัตรูเสียมากกว่า นะ ตามข้อกล่าวอ้างของทรัมป์ในเบื้องต้น นะว่ามาจากการขาดดุลการค้าอะไรนะที่เสียเปรียบเนี่ยนะครับ และยิ่งชัดเจนนะครับว่าทรัมป์เนี่ยมองกลุ่ม BRICS นะครับว่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งทีเดียวนะครับที่ขันที่ขัดผลประโยชน์สหรัฐนะจึงเจาะจงเล่นไปที่กลุ่มนี้และของเพื่อนนะโดยตรงเลยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีจีนและรัสเซียเนี่ยเป็นผู้นำการก่อตั้งนะครับร่วมกับบราซิลแอฟริกาใต้และอินเดียนะครับ แต่ดูเหมือนว่าอินเดียเนี่ยนะครับนะ ดูแต่ดูเหมือนว่านะสำหรับอินเดียเนี่ยนะครับนะจะเป็นเหมือนตัวแปรนะที่พร้อมป่วนนะแบบนกสองหัวเหยียบเรือสองแคบเนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่ผู้นำกลุ่มแท้จริงนะในขณะที่ทรัมป์เนี่ยขู่พันธมิตร BRICS นะครับที่จะบวกเพิ่มภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไม่มีข้อยกเว้นเนี่ยนะครับ นะก็ โดนจีนนะซึ่งเป็นผู้นำกลุ่ม BRICS เนี่ยนะก็สวนกลับแหละครับว่าระวังนะเดี๋ยวไม่มีทางออก นี่เป็นคำเตือนนะ ที่สองหรือไม่นะครับนะนี่ก็หมายความว่าการที่จีนเตือนนะว่าระวังนะมันจะไม่มีทางออกเนี่ย นะมันก็เหมือนกับ เป็นการเตือนนะไกลๆนะครับว่าระวังนะจีนเนี่ยก็เหมือนกับว่า ครั้งนี้อาจจะไม่ยอมนะครับว่าดูจากสงครามการค้านะที่สหรัฐเปิดใส่จีนจีนก็ไม่ถอยเหมือนกันนะว่าสวนกลับนะถ้าสหรัฐดันจีนจนสุดนะก็จีนก็ลุกขึ้นสู้เช่นเดียวกันเป็นไปได้นะเมื่อทางมันตันละนะสุดทางถอย นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ